มาถัดไปดีกว่าไปที่ประเทศจีนนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าเจ้าสาวนั้นจัดหนัก
จัดหนัก
จัดหนักแบบไหน
เอาหินทุ่มใส่เจ้าบ่าวหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ
นะคะ เจ้าสาวรายนี้ค่ะจากมณฑลกวางตุ้งนะคะ ก็เรียกว่าจะกลัวแขกในงานไม่รู้ว่าเธอรวย
สามีเป็นเป็นมหาเศรษฐี
อ๋อได้สามีเป็นมหาเศรษฐีค่ะ
อ้าว
ก็เลยจัดหนักโอ้ตายแล้วพระเจ้าโอ้ my god
ครับ
<laughs> นะด้วยการขนกำไลทองคำเจ็ดสิบวง
โอ้โห
นะแถมด้วยสร้อยทองคำอีกแปดเส้น
โอ้
ออกมาโชว์กลางงานแต่งจ้ะนะคะท่ามกลางสายตาที่อันตกตะลึงพึงเพริดค่ะของแขกที่มาร่วมงาน
โอ้โห
ซึ่งเครื่องประดับทองคำที่เจ้าสาวใส่มาทั้งหมดนั้นคาดว่ามีน้ำหนักรวมๆกันแล้วเนี่ยก็ประมาณ ห้า กิโลกรัมค่ะ ดูรถที่จอดไว้ไหมคะซึ่งมีรายงานข่าวว่างานนี้เนี่ยเต็มไปด้วยรถหรูค่ะแบรนด์ดังมากมายไม่ว่าจะเป็น
โอ้โห
Porsche Ferrari Lamborghini ค่ะที่มีให้เห็นกันเต็มลานจอดรถเลยนะคะแต่ละคันก็มาพร้อมกับแผ่นป้ายทะเบียนเลขตองค่ะสมกันแล้วที่เป็นงานแต่งงานเนี่ยสุดไฮโซของเจ้าบ่าวมหาเศรษฐีจีนดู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 
โอ้โหใส่ทองนี้นี่ถ้าสะดุดขาตัวเองตกบ่อน้ำนี่ไม่ต้องงมกันเลยนะฮะ หัวทิ่มไปเลยฮะเห็นแต่รองเท้าส้นสูงเจ้าสาวแล้วครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เขาว่า
ก็ก็รวยฉันรวยอ่ะฉันก็อยากจะแบบเปิดเผย
ก็ ก็มีคำพูดว่าคนรวยอะทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด
ตดยังหอมเลย
อ้าวอ่ะนั่นก็อีกกรณีหนึ่งฮะแล้วแต่คุณนะครับแต่ผมเศรษฐีคนไหนจะมาฝึงฝังใกล้ผมนะฮะผมผมหยิกหงายท้องเลยอ่า